สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่แปลงนาของคุณลุงสมคิดนะครับที่อยู่ตำบลหนองกุลาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับลุงกันนะครับว่าในแปลงนาของคุณลุงมีปัญหาอะไรบ้างครับคุณลุง
มีปัญหาข้าวดีดครับ
เยอะไหมครับ
เยอะครับ
แล้วคุณลุงเอาตัวตองแปดมาย่อยหมักกี่วันครับ
15 วันครับ
15 วันลุงย่ำกี่รอบครับ
2 รอบครับ
แล้วลุงเห็นอะไรบ้างครับที่หมักมา
แต่เห็นเม็ดมันลอยเป็นฝ้าเป็นกับแผ่นๆเลยนะ
ลอยเป็นแผ่นเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ดินกาฟางข้าวนะครับ
ยุ่ยเลย
ยุ่ยเลยนะครับ
ยุ่ยเลย
ตอนนี้หว่านข้าวได้3 วันวันนี้นะครับ
ครับครับ
ตอนนี้
ดูฟูมากเลยเนาะดินอ่ะ
ใช่ดูดินละเอียดเนียน
อืม
ดินเนียนครับ
เลยนะครับคือต่อสั่งฟางข้าวคือย่อยเป็นปุ๋ยหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็เมล็ดข้าวดีดลอยลุงได้จับบีบดูป่ะครับ
จับครับ
บีบเป็นไงครับ
ไม่มีอะไรเลยฝ่อหมด
อืม
ฝ่อหมดเลยนะครับ เม็ดข้าวฝ่อเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราตอนนี้เราเห็นเบื้องต้นนะครับเราเห็นดินแล้วก็ต่อสั่งฟางข้าวย่อยเมล็ดข้าวดีดลอยนะครับแล้วก็บีบดูข้างในคือเปื่อยหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เปื่อยครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเป็นอีกช่วงหนึ่งคือช่วงเราใส่น้ำใส่ปุ๋ย
ครับ ครับครับ
ค่ะ
เราก็จะมาตามดูกันว่าข้าวดีดในนาแปลงของคุณลุงสมคิดนะครับว่าจะลดได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจากการใช้สารตองแปดของเรานะครับ
ค่ะลุงประทับใจไหมคะแบบนี้
ประทับใจครับ
มีความแตกต่างเยอะเนาะ
ครับเยอะครับ
ลุงมั่นใจไหมว่าจะได้ผลดีแค่ไหน
เยอะ ก็คิดว่ามั่นใจนะครับ พอจับเม็ดบี้มันฝ่อไปหมดอะ
อืม
ฝ่อหมดเลยนะครับ
ครับ
จากที่ลุงเคยใช้ อย่างอื่นมาคือยังไม่เห็นแบบนี้นะครับ
ไม่มีแบบนี้ครับ
ก็คือตัวนี้คือทำเห็นถึงความแตกต่างนะครับ
อืม
ครับครับ
ค่ะ นี่คือความประทับใจของลุงนะคะ
ครับ
ที่เห็นนะจากการหมักข้าวดีดเนาะ
ใช่
ย่อยสลายตอซังฟางข้าวเมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งนะคะตัวนี้
ตอนนี้เราจะถามคุณลุงว่าลุงมีความมั่นใจยังไงครับถึงได้เปิดใจใช้ตัวตองแปดนะครับ
ก็พูดกันง่ายๆก็มันลองอะไรก็ไม่ได้ผลนะ
อืม
มัน
ก็ลองไอ้นี่มั่งชอบทดลอง
ครับ ครับผม
ก็คิดไอ้นี่นะรู้สึกมันจะดีกว่า ไอ้
อืม
ครับ
ตัวอื่น ตัวอื่นมันไม่ดีอย่างนี้
แล้วตัวอื่นคือคุณลุงเห็นแต่ตัวยาแต่ไม่เห็นตัวคน
ครับครับครับ
อันนี้เรามีทั้งตัวยาทั้งตัวคนมาหาลุงเลย
ครับผม ครับ
ใช่ไหมคือ
<chuckles>
ครับ
อันนี้คือทำให้ลุงประทับใจขึ้นมีความมั่นใจขึ้น
ครับครับผม มั่นใจเลยแหละ
ใช่
ว่าตัวของเราเนี่ยสามารถจะลดข้าวดีดได้จริงๆ
ครับ
ค่ะ
ไม่งั้นเราไม่มาในแปลงนา
ครับ
อืม
ใช่ตรงนี้เรามามีตัวตนให้ทุกคนเห็น
ครับ
ค่ะ
ว่าตัวของเราเนี่ยจะลดได้มากได้น้อยแต่เรามาคุยกันที่หน้างานเลยว่าต้องทำยังไง
ครับ ครับ ครับ
ครับอันนี้คือใครมีปัญหานะครับก็โทรหาเราได้เลยนะครับ
ค่ะ
เรามีตัวตนให้ทุกคนเห็นครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะเรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ หาทางออกร่วมกันค่ะ
ครับ
ช่วยกันลดปัญหาข้าวดีดนะคะเราจะได้ผลผลิตเพิ่ม ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ